ป้าออนำโช
ค่ะ
คเลขตารางเขาเนาะ
ค่ะ
ทั้งเลขจับคู่กับเขาอันบ่ค่ะ
เลขจับคู่
DNA เก้าของป้าอออยู่ใส่หึ
เลขวิ่งมันจับคู่
จับคู่ออกพร้อมเนาะ
ค่ะจับคู่ออก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเปิด DNA นี่เด้
อืม
พ่อว่าจับคู่ให้ถือบ่
จับคู่ให้เจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดหกหนึ่งเขาอยู่ด้วยค่ะเนาะตาตัดเล่นสองตัวเนาะ
นี่เด้
จับสามตัว
ค่ะจับสามตัววิ่งหกกับเจ็ดด้วย
วิ่งเจ็ดวิ่งหกกันเดเห็นบ่แล้วให้ เข้าเลย
ค่ะ เลขตารางกะงวดนี้มาสองตัวเนาะปออเนาะจับคู่สองตัวไม่เข้า
ให้ FC จับเอาเนาะเฮาบ่เก่งทั้งจับคู่บ่ถนัดทำตารางได้อยู่
ค่ะ
เสี้ยหน่อยก็ไปจับให้อยู่ก็ถืออยู่หันบ่ได้เอามาลง
ของเซียนน้อยบ่ไม่เฮาซื้อเนาะ
อ่าหันพัน
เอาไปใส่กันกับของเซียนน้อยเขา
เจ็ดแปดหก
ลืม
พี่แต้มเดียวเกือบแตกสามตัวเนาะ
จ้ะ
งวดนี้ล่ะงวดมันสิแตก
ค่ะ
งวดใหม่นี่
มี FC คอมเมนต์มาอยู่ เขาแน่นอนงวดนี้ว่าซั่นนี่
ค่ะลงเลขอะไรค่ะ
ค่ะ เข้าทุกงวด
ค่ะ
เนาะเด็ก
แต่เราสิจับถือบ่
เข้าทุกงวดค่ะ
ในตารางนี่ตี
นี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ให้จับออกไปเอามันเพราะว่าป้าออก็จับบ่เก่งเนาะ
เอาปากกามาไว้ถ้าวง
ค่ะ
จับบ่เก่งแต่เฮ็ดได้อยู่ต้องให้ให้
เดี๋ยวหนู หนูขอลอกคำแน่เด้อบัดนี้ได้กับสมุด
ลอกค่ะ ลอกเอาลอกก่อนก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวบ่เป็นหยังปอถือไปนำอธิบายไปนำก็ได้เดี๋ยวหนู
เอางามอยู่ดอก
อ๋อ
ลอกไปนำก็ได้ค่ะจ้ะ
จะลอกบ่
หลอกไว้ซื่อๆ
ลอกไว้
งามอยู่
อธิบายไปออกอธิบายไปเลยค่ะ ว่าจังไหนจัง
เอาเว้าโลด
นี่อธิบายคือ
ไหนค่ะ เดี๋ยวหนูนั่งจด
คือเลขในตารางเนาะค่ะ มีหกตัวนี่มีศูนย์มีเก้าแปดเจ็ดหกห้าช่องนี้มันจะเป็นเลขหลักร้อย งวดก่อนมันเป็นเจ็ดกับมาแม่นบ่ค่ะ หลักร้อย
แม่นแม่นค่ะ
งวดก่อนไปหันเป็นสี่กับมาสี่ห้าสามเนาะงวดวันที่สามเอ็ดบ่
ค่ะ ค่ะ
สามสิบเอ็ดที่ผ่านมา แล้วก็งวดเมื่อวานนี่ก็เป็นเจ็ดกับมาค่ะ
ก็มา มันเป็นเจ็ด
เฮาให้วิ่งวิ่งตรงนี้นี่นี่นี่ขึ้นดีนเอเก้าเนาะนี่
ค่ะ
เฮาให้วิ่งตรงนี้นี่ วิ่งไปที่เจ็ดกับหกนี่ มาน้ำกันเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามาล่างเนาะแต่ว่าเจ็ดเป็นหลักร้อยมาบน
คือหน่อยหน่อยสิมาลาง มีงวดนี้ล่ะค่ะมาลางเนาะ
ค่ะ แต่ว่าอยู่นี่มันจะเป็นหลักหน่วยตลอด
ค่ะ
ช่องนี้ชอบเป็นหลักหน่วย
แต่ว่างวดนี้สลับ
งวดนี้สลับ สลับก็มาเป็นหลักหน่วย
มาเป็นหลักสิบ
มาเป็นหลักหน่วยอยู่ที่
เจ็ด
โอ้สลับเนาะมันกลับมันกลับคันลงล่างมันจะกลับ
เพิ่นมาสลับเป็นหลักสิบ แมน
ส่วนมากมันสิอยู่บน
ค่ะ
เลขนะนี่คือจังสี่เนาะค่ะ
นี่ละตัววิ่งเพิ่น
เป็นหลักร้อยนี่หกเป็นหลักร้อยป้าออกก็เลยจับหกศูนย์ห้าเอาหกหาก็ได้แล้วแต่ผู้สิมัก
คือวางหันมันก็มาจับคู่กัน
ให้ FC ค่ะ
ค่ะ
งวดก่อนก็สี่ห้าสามงวดวันที่สามเอ็ดคือเป็นหลักร้อยคือสี่ดีเอ็นเอเก่ากับมีในนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะให้เราสังเกตว่าช่องสุดท้ายนี่
ชอบอย่างมาหลักหน่วย
เป็นหลัก หลักร้อยกับหลักหน่วย
ค่ะ
ค่ะ
คันลงล่างมันจะกลับ คืองวดบางหันที่เฮ้าให้วิ่งนี่แหละ
ค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรบนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นบนมากกว่า
เป็นบนมากกว่า
คันมาล่างนี่ก็บ่รับประกันว่าสิไปหน่วยหือสิบ
ค่ะ
สลับได้
มันก็สิสลับกันอยู่
ค่ะ
ช่องสุดท้าย
เอาให้สังเกตเอาเนาะค่ะ
ให้สังเกตเอา FC เพิ่นสิจับเอาดอกนี่คันเพิ่นเห็นแล้วนี่
ค่ะ
เฮาก็จับให้ไปตามนี่ล่ะตามตารางเนาะค่ะนี่
กากบาทหกเจ็ดนี่ไว้
โอ้เพอมันออกไปแล้ว
บ่แม่น
มันออกไปแล้วเพิ่
มั้งค่ะ
มันออกไปแล้วว่าสิจับ
นก็เลย
ก็เลยตัดเนาะ
ก็เลยตัดตัดออกให้มันเหลือหน่อยตัวลงก็เก่า
ตัดออก จ้าอันนี้จับจับเต็มเต็มๆนี่นี่
ค่ะ
ขั้นบ่จับเต็มจับสามตัวหนึง
อ๋อ อันนี้ก็คือจัดเต็ม
อ่าถ้า
ชุดเต็ม
ถ้าบ่เต็มเฮาก็สิจับหลักนี่
ค่ะ
หามานำกันแปดนี่คือตายแล้ว ตายแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วว่างหัน
บางหันมาแล้ว
ก็เลยได้ตีตาย
เทียบก่อนกับอยู่ช่องนี้
แต่ว่าเจ็ดเจ็ดก็มาดิว่างหันหันบ่ตี
นี่เห็นบ่นี่ นี่นี่ดีเอ็นเอเก่านี่เก้าตายแล้วไม่จับนี่
อ๋อ
จับเอาตานี่ ดีเอ็นเอเก่า
โอ้ตอนนี้แปดมันตายก็เลยไม่จับคู่แปด
มันก็เป็นที่เนี่ย
วันนี้แปดตายบ่มัน
ไปตามสูตร
วัน
เพราะแปด
ค่ะ
นี้แปดตาย
คันมันมาบางหันแล้วคือตายบ่
เออ
แปดกับเจ็ดมันมาน้ำกันได้บ้างนึง
อันนี้บ่เข้าใจดิป้าออตีว่าจัง
เออ
แม่นค่ะ
ไดก่อ
นี่แล้วนี่ ที่ป้าบอกจับเอานี่เห็นบ่
คือว่า
นี่ นี่ป้าบ่จับเอาก็คือว่าเก่ามันมาแล้ว
ก็มันออกแล้ว
เก่ามันบ่แห้งมันออกแล้ว
โอ
ลืม้อธิบายให้
ก็ก็ง
FC ฟังว่า ช่องนี้ไม่ค่อยเอา
ค่ะ
ศูนย์ก็บ่เอาบัตรสุดท้ายมาฝันเห็นพ่อบ้าน ว่าขี่รถสิบล้อก็เลยมาเพิ่มนี่
ใส่ซื่อๆค่ะ
ใส่ซื่อๆเพราะว่าอันนี้คิดว่ามันสิมาจั่งสินะเฮาฝัน
เอาสมมติว่าเนาะค่ะ เอาลงซาบาดเนียนตัวทั้งหน้าสิสิ
เออ เออสมมุติว่าเอา
สิ ขอถามแหน่
ถามหยังถามมาเลยค่ะ
แปดคือว่ามันมาบางหันบ่ได้ว่าตาย
จ้า มาบางหันเฮาคิดว่ามันสิบ่มา
โอ้คันผู้ใดมักก็เอาได้คือเก่า
ในสูตร เอาได้คือเก่าคันผู้ใดว่ามันไม่ตายนะหา
มันบ่ตาย
FC ว่า
อืม
แล้วเจ็ดล่ะค่ะ
เจ็ด
เจ็ดมันก็มาดิเมื่อกี้
เจ็ดก็มามันมาได้คือเจ็ดสองนี่เห็นบ่สองเทีย
คือจังซี่เข้าใจแล้วเด้อบันป้าออเว้าให้ฟังนี่
ค่ะ
คันช่องทั้งหลังบ่เป็นหยัง
อ๋อ ไม่ตาข้างหน้า
ค่ะ
มันอาจจะมาแบบนี้ก็ได้หกเจ็ดห้านี่
นั่นล่ะ
หกเก้าห้านี่
อืมคันช่องทั้งหน้านี่
ป้าก็เลยจับเอาแบบนี้ให้ค่ะ
คันมาแล้ว
คือ
นี่
คือถือว่าตาย
ตาย อ๋อ
ช่องกลางเด้
บานนี้ศูนย์มาแห้งกว่าหมูก็เลยเอาศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่
อืม
จับมาให้ซื้อนี่
อืมเอาเข้าใจแล้วคือกัน
ค่ะ เข้าใจเข้าใจ
คัน FC บ่มักก็เอา
จังหวะตัวก็เลยถามเจ็ด
จับให้หาหกก็ได้นี่นี่ห้าหก
ช่องช่องทั้งหลังบ่เกี่ยว
ห้าหกมันมา
อ๋อ
ค่ะ
ด้วยกันอาจจะเป็นล่างอย่างสีนะ คือมันมาบางหันหก
ค่ะ
อ่าโอ
เจ็ด
ค่ะ
เคเข้าใจแล้วบ้านนี้
เนาะค่ะ ค่ะ
เสี้ยนหน่อยคือเข้าใจไว้แต่คำนวณเลขนี่ฮะ
แม่นแล้วของเซียนน้อยเป็นเซียนเอาไปใส่กันเด้อเจ้าน่ะ
เซียนหน่อยเป็นเซียนเนี่ย
ให้เซียนน้อยจับให้
หนูเป็นเซียนฝันอย่างเดียวหนู
ค่ะ
จ้า
เดี๋ยวสิจับให้ดอกค่ะงวดนี้
งวดนี้ให้เซียนน้อยจับให้เนาะค่ะงวดว่าหันมันก็
ว่าหันกระจับเพิ่งเขาตรงๆเลย
เข้าตรงๆ เอาไปใส่กันค่ะเลขตารางนี่ของป้าออนำโชคนี่
ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าสิจับให้
ค่ะ คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ
จับให้
เอาลงได้เนาะค่ะ
บ่ค่ะ แคปก่อนค่ะ
แคบบ่เอา
จะลงมาในใด
เอาลงบ่ทันใดเลยสามนาที
ชัดบ่ค่ะชัดบ่
เดี๋ยวสามนาทีค่ะ
ค่ะ
ชัดค่ะ
ชัดเจน
ถามถามได้เด้อค่ะนี่ ถามได้สนใจ
ชัดเจนค่ะ
โอ๊ต
ถามได้
ชัดเจน
ตอนนี้ป้าอ๋อยังบ่วง
ทักมาได้
อันนี้คือปล่อยชุดเต็มไปก่อนเนาะ
สิให้วงบ่สนะชอบส่วนตัวน่ะ
วงเลยบ่
วงเลยบอกคือสิท่า
แล้วแต่แล้วแต่
เดี๋ยวแต่ป้าอ๋อเด้อ
ใจบุญ ใจบุญใจวงพร้อมบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยวง
เนาะ
รอกลางๆเนาะ
ค่ะเอากลางโค้งดีกว่า
แมนค่ะแมนค่ะคลิปหน้าค่อยวง
คลิปหน้าค่อยวงเนาะค่ะ ว่ามักตัวใด
ค่ะ
ให้มันเข้ากับความฝันก่อน
พาหาฝันเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ให้ไปพิจารณาคักๆซะก่อน
พิจารณาก่อนว่ามันสิมาแบบใด
แมนค่ะ
จ้ะไว้เอาเนาะเพิ่น
งามอยู่เล็กมันนี่
งามบ่มักนำบ่นี่
งามอยู่
มากค่ะ บางคนก็ว่าบ่เห็นตัวบักใหญ่นังซูมเอาใหญ่ๆ
โอ้ย ตัวใหญ่
เอาเอา
มันกันนะ
อยู่เด้ค่ะ
ใกล้บ่ค่ะนี่
ซุ่มจนเต็มจอแล้วเด้
ค่ะ เอา
ชัดบ่ค่ะนี่ชัด
นี่ละ
เลขเลขวิ่งมีศูนย์กับห้าเนาะ
บ่ ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ในเลขวิ่งปลาออกมันนึงก็จับคู่กันออก ส่วนในเลขในตารางนี่ค่ะ มีหกตัว
ค่ะ
มีศูนย์มีเก้ามีแปดมีเจ็ดมีหกมีห้านี่แหละค่ะนี่ จับคู่ก็ตามที่ปออจับให้เนาะมันหลายตัวห่างเทียมันก็เจ็บข้ออ่าน
ค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยหกตัว
แต่ว่าแต่ว่าช่องนี้ FC สิรู้จักอยู่ว่ามันชอบมาหลักหน่วย
หกตัว
ค่ะ
ถ้าเป็นบนหลักหน่วยตลอด
แต่แต่เดี๋ยวนี้เลขเลขมาสูงเนาะ
คือหาสามนี่ล่ะสี่ห้าสามมันจะมาจั่ง
สูง
ค่ะ
สี่ค่ะ
ออกพรรษาเลขสูง
ค่ะ
แปดสองหกเจ็ดเนาะ
เลยครึ่งเนาะ
อืม
ค่ะ
เลยครึ่ง
ค่ะท่านผู้ใด FC เพิ่นมาไก่เพิ่นจับเอานี่เด็กในตารางลงให้แล้วบาดนี้ ชัดบ่
ชัดเจนค่ะชัดเจน
เสี้ยนน้อยชัดบ่นี่ บุญพารวยชัดบ่
ชัดค่ะ ซูมใหญ่มากเลยจนเห็น
ค่ะ
เอาเต็มจอพ่อรอพุ่นละ
จนเห็นแต่แขวปลาออแล้วค่ะ
ค่ะ
เอาซื้อนี่พอดี
ออกหน้าบ่สิบังไว้
พ่อแม่นสู้แม่แม่ FC เบิ่งค่ะ
ซื้อปากพอดี
อ่า
สู้แม่แม่ FC เบิ่งอย่างมันบ่เห็นเนาะก็เอาแบบใหญ่ๆเลย
โอ้มันซื้อปากบ่โอ้ยเอาขึ้นมาก่อน เออ
เอาออกกันดิ
เอาออกก่อน เอาลงได้เป็นบ่ค่ะนี่
คือข้อมัน
อืม
เอาลงได้ค่ะ
อาเทียมีผักติดเขียวก็เลยสิเห็น ซุ่มคักปวด
อ่า
เห็นให้เห็นเม็ดสิวหลุมสิวไปเลย
เดี๋ยว บาดใกล้มือก็สิตัดออกน้ำตัวนี้ให้มันเหลือหน่อยๆตัว
อืม
นี่เอาชุดเต็มให้ซื้อนี่ครับค่ะก็บ่มีหยังเนาะค่ะก็ฝากซ่องป้าอ่อนแหน่เด้อ FC ทุกท่านป้าออนำโชค กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย กดติดตามให้แน่เด้อค่ะ
อ่าผู้ใดชอบคลิปนี้เนาะค่ะก็คอมเมนต์มา เดี๋ยวป้าออสิจัดการให้เนาะค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทุกช่องแน่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ เซียนน้อยพารวย น้องพุทโธ
เอ่อซอเขียวพา
ซ้อเขียว
โอ้ซ้อเขียวพารวย
รวย
โอ้ยเปลี่ยนช่องใหม่
ค่ะ
อย่าลืมเด้อค่ะ FC ทุกท่าน
เปลี่ยนช่องใหม่เป็นซอเขียวพารวยแล้วนะคะจากพุทโธพวกพาโชคค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้กับป้าออขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง FC ทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ
ค่ะ
ลำลำรวยๆงวดสิมาให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อวันนี้สิรบกวนป้าออแค่นี้ตัววันนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าออหลาย ๆ ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ